งามแฮง โอ้ย
คุบ
นับ ข้าหยา
ไว้ตุลุเลย
บึงทาอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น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 
นั่นนั่นพูนพูน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมบ่ผลสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าครับผม วันนี้บ่ผลสาวเดือนกับพาพี่น้องมาหาไต่เขียดคือเก่าครับผม
แมน
อากาศร้อนยามเว้นมาเย็นเย็นตอนแรงๆเด้อพี่น้องนี่มื้อนี้ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมกันครับผม เขียดออกหลายบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ ลุยกันเลยครับผม
ไปค่ะ
เดือนคุบ
โอ้โหตัวใหญ่แต่ไอ้
ตัวใหญ่มื้อนี้
ฟาบเลย
โอ้ยตัวใหญ่ขนาด
แหกแหกมัน แหกเขียด
นี่ดิตัวใหญ่นี่
โอ้ยตาลายพี่น้อง อู้ยังบ่ไปใส
บ่แคะนี่
<laughs> สูนจะว่ายังบ่ไปใส จับมับเลย
เดือนคุบ
โอ้ยโอ้ย ค่ะ
เดือนยังเห็นบ่ล่ะ
ไหนหูนี่
ยังดีขนาดแมนแมน
หูนี่
จับเลย
เขีย
คุบ
เขียว่ามันออกไห
พุ่นแหละไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยนั่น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 โอ้
โอ้โหขาวอกโลงเลยพี่น้องบานนี่
เกือบจะดินออกหรอก
ใส่ตัวหนึ่งเดือน
นี่ตัวหนึ่งจ้ะนี่
เอา
นี่นั่งอยู่ข้างกันเลย
คุบเลยเดือน
แง่ อุ้ยเสียงจิ้งหรีดที่นี่พูดกำลังห่องอยู่นะให้พี่น้องเบิ้ง
ยังดี
นั่นดิ
ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง จิ้งหรีดแน่อีซ่อนแน่ครับผม เดือนคุบ
เอ๊ะอยู่ข้างกันเลยเนาะไอ้สามตัวเลย
สามตัวเฮียงกันเลยพี่น้อง
สินั่น
นั่นนั่นคุบปุ๊บปุ๊บเอาพูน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 แล้ว
นั่นนั่นนั่น ไห ไหเขียด
ดูไปพูนเอง เดือนคุบ
นับ
นี่ตรงไงครับผม นี่ เอาเห็นแต่ตูด
นั่นโอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้
หูยัง
โหเขียด
ออกจากหูเนาะ
เดือนครู
ไหน โอ้ยังเห็นเขียด
อยู่ปนหนึ่งแล้วครับผม
ปิ่งปนหน่อยเนาะ เสียบใหม่ปิ่งปนกันวะ
คุบเลยชาวเดือน เดือนคุบ พี่น้องอาจจะแนมไปเห็นแล้วครับผมเพราะว่ามันหลี
โดดมันโดดเสียบ เยอะ หนีบดีขนาดเลย
เอาคุบ
ป้าบ
คุบเดือน
อู้ งาม เป็นหูยัง
หูกระปู คุบ
อ้าว นี่คือหมกหลบมุมดีแท้
เลื่อนคุบ
บึงทา อุ้ย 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 นั่น นั่น นั่น
นั่น นั่น ปูน ปูน เอา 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 หายละ
เห็นบ่
หายอยู่ไสล่ะ คุบ โอ้ย
อู้
ใช่อะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดนั่น
พุ่น พุ่น หายละ
นั่น
ได้บ่
ได้
ว่าแต่สิบ่ได้
<laughs> โอ้
จับมาเลยเจ้าเดือน
ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ให้จับมาเลย เอามา
งามอีก
โอ้ ตัวใหญ่ตัวละ
ยังอ่ะ
อ๋อ ว่าแต่กบ พี่ ตัวพี่ตัวนึงใช่เพื่อน พี่
ไหนอ่ะ
นี่ เอาคุบเลย นี่ใหญ่กันเด้
งาม
เอาเสะเดือนคุบ
ก็นางเถะแท้ โอ้ หมาดขนาดเลย เหนียวแตกจาก
เห็ดโคโลอยู่
<laughs> เห็ดตุปุอยู่
คุบสะเดือน
เพิ่นขาวหน่อยเนาะ
ขาว ขาว มันอยู่ดิน ดินขาว
ดินเหนียว
อู้ คุบ
นางขลูอยู่ ตุปุอยู่
สะเดือนคุบ
ตะขอกำลังออกมา
นี่ เห็นบ่ ยกดินขึ้นเด้อล่ะ อันดี
อุ้ย ขาวจั๊วะเลย
จะไล่ เอ้า คุบไปด้วย ตัวนี้ว่าแต่แม่นกบพี่น้อง เอ้า ป๊าด สะเดือน
ปั๊บ มือเกือบบ่ได้
ป๊าด ว่าแต่แม่นกบ ตัวใหญ่
เดี๋ยว
อื้อ ใหญ่คักว่านี้มาใส่หน้ากล้อง
ใหญ่แฮง
นี่ไปแกงหนึ่งจ่อย หมานรัว
สองสามเครื่อง
คุบ
ป๊าบ
โอ้ย ไล่คุบเขียดพี่น้อง เปิดนำบ่ทัน เห็นบ่
โอ้ย เขาหูจ้อย
อ้าว เขาหูจ้อยว่าซั่น
ปูปูเนาะ
หูหลายแฮงโพด
โอ้ย เอาบ่ทัน
ตัวหนึ่งสะเดือดคุบ
ป๊าบเลย
เอา กินแต่ตา
นี่
นั่นดิ
โอ้นางงามแต่ว่าหลี หลีงามแฮะ เฮ้ยเอา
คูบ ตัวหน่อยก็มีตัวใหญ่ก็มี คนละพันเนาะ
พันแคะ เอ้ยนั่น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 รูดมือเอ้ยนั่นไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย มือหยัง
คูบเห็นแต่ตูด ครบซะเดือน
โอ้โหนางจูคู่เลย ขาวจ้ะ
ครบซะเดือน
มาดขนาด
ครบ
ป้าบเลยถุงมือกับใหญ่นะ หลวมหลวมเอา
ครบ
ป้าบเลยนี่
หนูสิงตาสวดพี่น้อง
แต่สองตัวด้วยน่ะ อยู่ในหูไหม หูเขาหูจอย หูหูกระปูบ่น่ะ
คูบ
อ้าวอยู่นี่แอบ มาถ่ายเดี๋ยวก่อน
คูบไปด้วย
โอ้ตัวนี้งามเลย โอ้ยเหนียวสีฟ้าเลย
คูบ
โอ้ยเห็นตะตุ๊ นี่
คูบ กูรู้อยู่
อู้ ไข่
มันตุลุเลย
อุ้ย
คูบ
ตัวใหญ่ตัวละ
ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
นี่ น่ะ
คูบ คูบซะเดือน
อุ้ยตัวงาม
คูบซะเดือนตรงนี้นี่
นางงามแต่เนาะ นี่
ตัวใหญ่ตัวงามเลย
จับ ตะปุอยู่
เดินคุบ
อุ้ย
ตัวนี้ครับตัวงาม
ตะปุอยู่ขาวขอบหน่อยเนาะ
อ้าวคุบ
นอนดีสุดเลย
มันจะตูดนี่
นี่ตัวใหญ่อยู่พี่
ไหน
นี่ตัวใหญ่
อ้าว
โอ้โหขนขามตัวใหญ่ หายตัวตูดแต่
นี่มันจะตูด
นี่มาเอาตัวนี้นะ
ใช่
นี่ นี่ในหัวตีนควายเลย
ใช่ตัวใหญ่
นี่
เอ้าอยู่บังจนว่า ตัวหนึ่งยางมาตัวหนึ่งอีกแล้ว
โอ้
คูบ คูบเปลี่ยนเลย
โอ้ยอยากหัวดิ
เหงานอนแล้วบ่เปิดวิดีโอเป็นปิดพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
เปิดปิดเป็นเลนเอ้า
เอาออกมาได้ มึงตัวใหญ่เยอะนะ
นั่งคุบ นั่งคุบ
ปั๊บ นี่ พี่น้องเบิ่งเนี่ยได้หลายแล้วเด้อจ้ะ
ได้แกงใหญ่อยู่ครับผม
ย่างวนไปวนมาอยู่
นี่ถือว่าอากาศบ่ทันได้ฮ้อนแฮงเด้อครับผม แต่ฮ้อนเอาแฮงๆ นี่เพิ่นสิออกหลายพี่น้อง
มีแต่ยังบ่ทันแม่ใหญ่เนาะ แม่ใหญ่ยังอยู่ป่าหกอยู่
ยังออกช่วงแรกอยู่ครับผม บ่ทันได้แดด ถ้าแดดคักๆ นี่ อุ้ย ออกคักเขียด เรียนตัวงาม คุบ
ว้าว
เอาคุบ
จับ มาละ
ไป เดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วครับผมพี่น้อง ดึกแล้วล่ะครับผม บ่เอาหลายดอกพี่น้อง เอาแต่พอกินเนาะครับผม
นี่ แต่ละมื้อเอาส่ำนี้ก็พอละ
แต่ละมื้อเอามื้อละแกงก็พอแล้วครับผม น้ำหมอกเริ่มลงแฮงแล้วพี่น้อง เริ่มแบบส่องยากเนาะ จักตาเขียดจักตาน้ำหมอกมานี่ เข้ากันดีปานหยังเลย
เหลื่อมมองเอาโลด
ไป แต่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นกำลังใจบ่าวฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยเสมอมา ก็ขอบคุณกันหลายๆ นะครับผม ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกลับบ้าน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อยากนอนแล้ว
ไป สาวเดือนอยากนอนแล้วพี่น้อง มื้อเพิ่นทำงานอีก